2 เมษายน 2567 อย่างที่เราตอนค่ะจะมาจากจรุงวัฒน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับเช้านี้เช้าวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 ครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ 5:31 นาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ทั้งหมด
นี่ก็เส้นโรงพยาบาลเส้นดอนหวายครับ ครับเวลาประมาณ 7 นาฬิกา
ข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคน
6-7 นาทีนะครับ อากาศก็ เมื่อวานนี้ก็มีฝนลงมาเนาะปลายๆก็ทำให้
สามารถเข้ามาบริการกันได้
พื้นที่ก็ชุ่มฉ่ำ
ที่2
แต่ก็ไม่ทุกส่วนของอำเภอโนนสูงครับก็แต่หลายส่วนอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ตกแรง น้ำเป็นน้ำขังก็ตกพอ ลดอากาศเนาะก็พอชุ่มฉ่ำบ้าง
2 เมษายน
นะครับ เพราะฉะนั้นเช้านี้ก็ท้องฟ้าก็
มาได้
เช้านี้โปร่งใสอาจจะมีเหมือนมีไอน้ำอยู่ในอากาศบ้าง เล็กน้อยนะครับ
2 เมษายน
ก็รอดูตอนบ่ายๆว่าจะมีฝนมาไหมเพิ่มนะครับ ก็อยากให้มีฝนเนาะ อาจจะได้หลายคนก็หว่านข้าวหว่านนาไปแล้วโอเคครับเช้านี้ก็อยู่บนถนนครับ ข้างหน้าก็เป็น โรงเรียนใหม่เกาะบ้านใหม่ครับอันนี้ประชุมผู้ปกครองวันนี้นะครับเอ้ยไม่วันที่อาทิตย์ที่12กับวันนี้ซีที่นี่ก็ประชุมได้ ครับวันนี้นะครับประชุมผู้ปกครองครับม.1 ม.4 เนาะโชคดีมีตังค์ใช้ครับสวัสดีครับ